กล่องใหญ่มาก
วัดใจเงี้ยว
กับน้องเฮงเฮงด้วยนะคะ มากินด้วยกันนะคะ
วัดใจเงี้ยว วัดใจเงี้ยว
อันนี้ไส้อะไรลูก อยากมานั่งข้างๆแม่ อันนี้ไส้ครีม จะเป็นอย่างนี้ โอ้โห ได้ครีมเยอะมาก ได้ไส้เยอะมากเลย ยังอร่อยไหม ปากทำไม มอมแมมขนาดนี้ลูก ให้กินก่อนแบบ เอา นั่งนั่ง อร่อยจังเลย อันนี้คือไส้หวาน ไม่ได้กินนานมากแล้ว
อยากกินไส้หวาน
อร่อยครับไส้หวาน
อ๋อไส้หวาน
กรอบไหมลูก กรอบมากเลยเนาะ กรอบมากเลย
มันเหนียวไปมัน
ฟังเสียง ฟังเสียงกัด อร่อย
ก้อนกัดแห้ง
อร่อย
เส้นจังมาก
ไม่หวานเกินไปค่ะเพื่อนแม่บีชอบมาก เจ้านี้คือ ถ้าไปตลาด ถ้าไป ซื้อกับข้าวนะคะ ก็จะซื้อประจำนะคะ ขนมเบื้อง อ้าว อร่อยมาก อันนี้คือไส้หวาน ไส้หวาน นั่งดีๆได้ไหม
ตอนนี้วิ่งแข่ง ตัวกับจิกเกอร์ยิ่งชนะไว้วิ่งวิ่งแพ้
อร่อย อร่อยมาก หาอะไรมาวาง เตี้ยมากเลย นี่คืออะไรอ่ะ โอเค อร่อย
กับรสเปรี้ยวแปะ
อร่อยไหม อันนี้ไส้อะไรลูก อันนี้ไส้หวานสีเหลือง ไส้หวาน แม่ชอบไส้เค็มมากกว่า ไส้เค็ม
เค็ม
ไม่เค็มอันนี้ไส้หวานไม่ไส้เค็มกับแม่
ไม่เอาไม่เอาเค็ม
กินดีๆกินดีๆ
ไม่เอาเค็มไม่เอาเค็มไม่กิน
ไปไป
ไม่กิน
ไปไปให้อิ่มแล้วไป
ไม่เอาไส้เค็มไม่เอาไส้เค็ม
เดี๋ยวแมวกลับมาจัดการ อร่อย เบื้องเบื้อง อัพ อร่อยมาก
แม่
ที่ไม่ดีกินได้นะคะ เพราะมันไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปนะคะ ถ้าเป็นเจ้าอื่นเนาะแม่บีก็คงได้กินแค่อันสองอัน
ได้
แต่ว่าเจ้าประจำที่แม่บีชอบซื้อก็ เขาทำพอดีเนาะไม่หวาน แล้วก็กรอบดีมากๆเลยจ้า
เปียกกองเปล่า เปียกกองเปล่า
ของเปล่าอย่างครับ อร่อยมาก
มันทำให้
กรอบมากเลยเพื่อนๆ
แม่มันออกจากไหน
กรอบมากเลยจ้า อะไร
จะว่าเป็นเลย
เพลงทำอะไรลูก
จะฟังเพลง
เพลงอะไร
เพลงไม่เป็นเลย ฟังเพลงเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น ฟังเพลงเฮ็ดบ่เป็น ฟังเพลงเฮ็ดบ่เป็น
อร่อยมาก
ออกเป็นแน่กดออกคะแนน
นะ
กดออกแบบนี้
อร่อยมาก อร่อยมากๆเลย หมดแล้วค่ะ เอาแม่อ่ะอยากกินน้ำก็ได้ <laughs> หมดแล้วจ้า หมดค่ะเพื่อนๆ อะไร อร่อยมาก <laughs>